สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูข่าวสารของชนาธิป สรงกระสินธ์และทีมชาติไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไป หลังจากสื่อญี่ปุ่นตีข่าวว่าอุราวะเรดไดมอนด์ต้องการดึงตัวชนาธิป สรงกระสินธุ์ไปร่วมทัพ โดยยอดทีมแห่งเมืองไซตามะต้องการดึงแนวรุกทีมชาติไทยไปเสริมแนวรุกให้กับทีม หลังรู้ข่าวว่าชนาธิป สรงกระสินธุ์ไม่แฮปปี้กับฟรอนตาเล่และโดนโทรุ เอริกิจับดองสามเกมแรกในเจลีก และชนาธิปก็ตกเป็นข่าวกับหลายทีมในเจลีกหนึ่งในนั้นเป็นอุราวะเรดไดมอนด์ที่ต้องการดึงตัวชนาธิปไปร่วมทัพ เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลอุราวะหลังรู้ข่าวว่าทีมของพวกเขาสนใจที่จะดึงตัวชนาธิปมาร่วมทัพ ความคิดเห็นท่านที่หนึ่งบอกว่าส่วนตัวแล้วอยากปลุกกระแสนักเตะที่อยู่ในทีมปัจจุบันให้ดีขึ้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าพวกเราต้องการชนาธิป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าชนาธิปกับอุราวะห้าร้อยล้านเยนไม่ใช่เหรอค่าธรรมเนียมการโอนคงสูงน่าดูเมนต่อมาว่าชนาธิปกับอุราวะเอาจริงดิ ความคิดเห็นต่อมาว่าชนาธิปห้าร้อยล้านเยนซื้อมาเถอะ คอมเมนต์ท่านต่อมาว่าฉันคิดว่าชนาธิปจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่รังอุราวะ เมนต์ต่อมาบอกว่าตอนนี้ฉันได้รับอาการบาดเจ็บอยากให้คุณย้ายมาอุราวะ คอมเมนต์ท่านต่อมาว่าเป็นไปได้ไหมที่ชนาธิปเขาจะมา คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าเราต้องการเขาจริง โดยท่านต่อมาบอกว่าดีแล้วมาเลยชนาธิป คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าชนาธิปจะย้ายเข้ามาแก้ปัญหาสถานการณ์ของทีมเราได้ในตอนนี้ และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายบอกว่าฉันหวังว่าจะเป็นเรื่องจริงชนาธิปมากความสามารถ ครับนี่คือคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลอุราวะเรดไดมอนด์หลังรู้ข่าวว่าชนาธิปจะย้ายมาร่วมทีม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้นะครับ เปอร์ซิบายายอดทีมจากลีกอินโดนีเซียโพสต์ขึ้นหน้าหนึ่งยินดีต้อนรับธีราทรบุญมาทันทำเอาแฟนบอลเปอร์ซิบายาถึงกับฮือฮาในเรื่องนี้สำหรับธีราทรบุญมาทันหลังจากที่เจ้าตัวพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่เจ็ดและเจ้าตัวยังเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์และมีหลายทีมในอาเซียนที่ต้องการดึงตัวธีราทรไปร่วมทีมสัปดาห์ก่อนเป็นทีมจากเวียดนามและส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าธีราทรจะย้ายทีมไปไหนน่าจะแคนสตาร์ทกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้สำหรับมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเตรียมที่จะนำลูกทีมไปบุกแดนอาหรับทำศึกฟีฟ่าเดย์สองแมตช์กับซีเรียและ ยู เอ อี และมาโน่ โพลกิ้งเจ้าตัวเตรียมที่จะเรียกนักเตะยี่สิบหกรายไปบุกแดนอาหรับ และหนึ่งในนั้นมีนักเตะหน้าใหม่ที่ไม่เคยติดทีมชาติไทยมาก่อนและกำลังส่งฟอร์มร้อนแรงให้กับสโมสรนั่นก็คือชานุกูลกาลินกองกลางจากโปลิศเทโร เอฟ ซี สำหรับชานุกูลเจ้าตัวส่งฟอร์มร้อนแรงให้กับโปลิศเทโรในเลกสองพาทีมนี้ตกชั้นมาอยู่กลางตารางได้สำเร็จและยังพาโปลิศเทโรลุ้นบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ ซึ่งผลงานของเทโรตอนนี้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายช้าง เอฟ เอ คัพ ทำให้ผลงานแข้งวัย ยี่สิบหก ปีเข้าตามาโน่ โพลกิ้งคาดว่าจะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก คนไปลุยอาหรับในช่วงฟีฟ่าเดย์สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาพบกับซีเรียทีมอันดับที่ เก้าสิบ ของโลก และวันที่ ยี่สิบแปด มีนาพบกับ ยู เอ อี ทีมอันดับที่เจ็ดสิบของโลก ทีมชาติไทยของพวกเราต้องพยายามทำผลงานให้ดีเอาชนะได้ทั้งสองเกม เพื่อจะขยับคะแนนจากโถสี่มาอยู่โถสามในการจับสลากเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ การจับสลากแบ่งสายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ประเทศกาตาร์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ